วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนิทานอีสปเรื่องกวางป่ากับพวงองุ่น เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ท่ามกลางทุ่งในป่าไม้อันเขียวขจี บรรดาสัตว์ต่างๆ ก็พากันออกมาหากิน โดยเฉพาะกวางป่ากลุ่มฝูงใหญ่ฝูงหนึ่ง ต่างแทะเล็มใบหญ้า กินกันเป็นอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ขณะที่พวกกวางกำลังเล็มหญ้าอยู่นั้น ก็มีเสียงปืนของนายพรานลั่นไกดังสนั่นหวั่นไหว หมายที่จะยิงใส่กลุ่มกวางป่า
เอ๊ะ นั่นพวกนายพรานนี่นา แย่แล้ว
เอ้า นั่นไง พวกกวางมันอยู่ตรงนั้น ไปดักมันไว้ ใครจับได้มากที่สุดจะมีรางวัลให้ เร็ว
ข้าจะเอาเขาของมันมาประดับไว้ที่บ้าน
สัตว์ป่าหลายตัวพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อหาที่ซ่อนอำพรางตัวกันจ้าละหวั่น
ข้าจะ เอ้ย ข้าก็จะเอาเนื้อของมันไปทำเป็นอาหารเย็นนี้
ยิงเลย
ทำไงดีล่ะ จะทำไงดี แย่แล้วอ่ะ
นั่น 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 มันวิ่งเข้าป่าไปแล้ว เร็ว ตามมันไป
กวางป่าวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพวงองุ่น
พี่องุ่นจ๊ะ ขอให้ฉันได้ซ่อนตัวเถอะนะ ฉันไม่มีที่หลบซ่อนที่ไหนจะปลอดภัยได้อีกแล้ว ลูกฉันก็ยังเล็ก ฉันออกมาหาอะไรกิน แล้วจะเก็บอาหารไปให้ลูกด้วย ดันเจอพวกมนุษย์ตามล่า สงสารฉันเถอะนะ
โถโถโถ ไม่ร้องไห้นะ เป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งสิ เอาล่ะ เข้ามาข้างในเลยนะ เราจะคลุมร่างกายเธอไว้เพื่อบังอำพรางไม่ให้มนุษย์เห็น เอ้าเอ้าเร็วเข้า มาข้างในเร็ว
นี่พวกนายดูรอยเท้านี่สิ จะต้องเป็นรอยเท้าของกวางป่าแน่ๆเลย มันจะต้องอยู่แถวๆบริเวณนี้แน่ๆ
นั่นไงใช่เลย รองเท้าของรอยเท้าของมันเดินเข้าไปในเถาองุ่นแน่ๆเลย
อืม ใช่ปะ
ว่าแล้วพรานแก่ก็เข้าไปในเถาองุ่นอย่างมั่นใจ ในขณะที่กวางหนุ่มนั้นใจเต้นระทึก
แย่แน่ๆเลยเรา ทำไงดี
ไม่เป็นไรหรอก อย่าเพิ่งตกใจไปเลย เดี๋ยวเราจะเร่งเผาของเราให้คลุมบริเวณนี้ให้หมดเลย
<laughs> ว้ายตายแล้ว
เอ้ย
เจ้ากวางหนุ่มเอ๋ย เราจะช่วยเจ้าอีกแรงหนึ่งนะ เราน่ะแอบฟังมานานแล้ว ก็อดสงสารเจ้าไม่ได้ สงสารลูกตัวน้อยๆของเจ้าด้วย
ขอบใจจ้ะ ขอบใจเจ้ามากมากเลยนะ
ในขณะเดียวกันเหล่านายพรานก็มาถึง และพยายามเข้ามาในโพรงขององุ่นอย่างมั่นใจว่าจะมีกวางป่าซ่อนอยู่ แต่ว่า
มันมืดทึบอะไรอย่างนี้นะ มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลย เขาองุ่นก็พันยั้วเยี้ยเต็มไปหมด
นั่นสินั่นสิมืดก็มืดอ่ะ เอ๊ะ เสียงอะไร ฮะ ว้ายงูหางกระดิ่ง พวกเรามีงูหางกระดิ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ตัวหนึ่งอยู่ตรง
มันเลื้อยมาทางของพวกเราแล้ว ระวัง ระวัง
ทำไงดี
ทำไงได้ล่ะ เราก็ต้องรีบออกจากที่นี่นะสิ แต่ว่าตอนนี้ฉันไปก่อนนะ
รอฉันด้วย
<laughs> เป็นไงล่ะ ถึงฉันจะแก่แต่ก็ยังมีไฟอยู่นะ เฮ้ย เจ้ากวางป่าออกมาได้แล้ว พวกนายพรานวิ่งหนีเตลิดออกไปแล้วล่ะ
เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว กวางป่าจึงเดินออกมาจากโพรงองุ่นอย่างอารมณ์เสีย แล้วตะโกนว่า
เฮ้ย แทบแย่เลยเรา อยู่ข้างในนี้ก็อึดอัดจะแย่อยู่แล้ว จะเป็นยม เอ๊ะ เป็นลมอยู่แล้วนะ หายใจก็ไม่สะดวก เหม็นก็เหม็น อับก็อับ หิวก็หิว
แต่ด้วยความหิวของกวางป่าจึงได้กัดกินองุ่นอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่ไยดีต่อเพื่อนองุ่น องุ่นจึงร้องขึ้นว่า
เจ้ากวางป่า เจ้าจะกินเราทำไมน่ะ แล้วไหนเจ้าบอกว่าเจ้าจะไปหาอาหารให้ลูกของเจ้าน่ะ เจ้าลืมไปแล้วเหรอ
ลูกที่ไหนกันเล่า เจ้าองุ่นแสนโง่ ข้าไม่มีลูกหรอก ข้าหลอกเจ้าต่างหากเล่า เพื่อความอยู่รอดของข้า และตอนนี้ข้าก็ทั้งเหนื่อยและก็หิวมาก อย่าพูดมากน่า ผลไม้อย่างเจ้าน่ะ เกิดมาเป็นอาหารของเราอยู่แล้ว จริงหรือเปล่าล่ะ
ปัง
แกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอ ถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็ยิงยังยิงแม่นนะจะบอกให้ เอาเอาเบาๆมันหน่อย เดี๋ยวเขาเขามันจะหักแพง
โห เจ้ากวางเอ๋ย ไม่น่าออกมาจากโพรงขององุ่นเลย ก็เลยต้องมาตกเป็นเหยื่อของพวกมนุษย์ น่าสงสารจริงๆเลยนะ
ไม่ต้องไปสงสารมันหรอก มันไม่รู้จักบุญคุณใคร มันเลยต้องมาเจอแต่
แต่หายนะ บาปบุญน่ะมีจริงนะ ใครที่มีบุญคุณกับเรา เราก็ควรจะตอบแทนความบุญคุณ เจ้ากวางได้รับกรรมของมันแล้วล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณมักจะประสบแต่ความหายนะ